สวัสดีค่ะ แซ่บนัวออนซอนเดย์วันนี้ไม่ได้มีอะไรแกงหน่อไม้นะคะ วันนี้มากินแกงหน่อไม้กัน บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว มีข้าวเจ้าก็เลยกินกับข้าวเจ้า แกงใส่ข้าวโพดแล้วก็เห็ดเนาะ แล้วก็หมากหยัง มะเขือพวงบ่ หรือหมากแห้งบ้านเฮาแหม นั่นล่ะ มากินกันเลย ขออนุญาตใส่บ่วง ใส่ช้อน แซ่บ หน่อไม้สด ก็เลยเอาข้าวมาไว้กินนำ เพราะว่าย้านฮ้อนท้อง พุ้นเด้ ใส่มือคือเก่าล่ะ บ่คักใจ บ่แล้ว มะเขือพวง ใส่หมากพริกหลอนพร้อมเลยนี่ นี่หมากพริกหลอน แกงไปเครื่องบ่ครบปานใด ถ้าเครื่องครบก็จัดเต็ม อันนี้เครื่องบ่ครบ ออกไปซื้อยาก ไปลำบาก แกงค่ะถึงมี แซ่บคือเก่า ฮ้อนๆ กินข้าว เอาน้ำ ย่านมันท้อง ฮ้อนท้อง หมากพริก เม็ดใหญ่อยู่ แต่ย้านเนาะ
อะไร
เผ็ด แกงห่อนๆสดๆร้อนๆ ห่อนขนาด หมักพริก กัดเข้าไป แล้วมันแสบ ย้านแสบท้อง บ่ตำบักหุ่งบ่คือบ่ย้านแสบ มันคือกัน อันนี้มันแสลงไงจังนะ เอาละคน แต่ว่าเจ้าของกินแล้วก็สิแสบฮ้อนท้อง แต่ก็อยากกิน เผ็ด ฮ้อน ฮ้อนได้จ้ะ อยู่บ้านคือเก่า บ่ได้ไปไส ย้านบักโควิด ว่าสิตำสายบัว ก็เลยกินแกงหน่อไม้ก่อน มีแกงหน่อไม้แล้วก็เลยบ่ได้ตำ คลิปหน้าจั่งเบิ่ง ตำสายบัว คลิปนี้เอาแกงหน่อไม้ก่อน เพราะว่ามันจะแกงแล้ว กินพร้อมกันหลายบ่ได้ มันอิ่ม มื้อนี้พากินแกงหน่อไม้ คิดอยาก แกงสดๆ ร้อนๆ เบิ่งแหน่ เหงื่อเต็ม กินเสร็จก็เหงื่อไหลไปอาบน้ำอีก สำหรับมื้อนี้แซ่บนัวออนซอนเดย์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แซ่บนัวออนซอน สำหรับวันนี้แซ่บนัวออนซอนเดย์นะคะ สบายดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน อย่าลืมติดตามแซ่บนัวออนซอนเดย์นะคะ